สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ สวัสดีครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาทำซอสอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นซอสมะเขือเทศ ที่เป็นน้ำน้ำนะครับ Tomato coulis ส่วนประกอบครับมะเขือเทศครับใบโหระพา กระเทียม celery นะครับ กระเทียมสับกับหอมหัวใหญ่ ฉับนะครับ ก็เอามาหั่นทอนๆเป็นชิ้นเล็กๆครับ เพราะว่าเราจะต้องนำไปผัด แล้วก็จะนำไปปั่นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะฮะดังนั้นรูปแบบการหั่นแบบไหนก็ได้ นำหม้อมาตั้งครับ ใช้ไฟกลาง ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมัน olive oil เหมือนทำซอสมะเขือเทศครับ แต่นี่จะเป็นแบบน้ำ ใส่น้ำมัน olive oil เข้าไปพอร้อนแล้วก็นำ หอมกระเทียม แล้วก็มะเขือเทศ celery ใบโหระพานี่ใส่ลงไปผัดพร้อมกันเลยครับ แบบนี้ฮะผัดให้มีกลิ่นหอม ใช้ทัพพีหรือตะกร้อนะครับ ในการที่จะคนผัด เพิ่มใบ bay leaf ครับสองใบ ใบกระวานนะครับ ใบ bay leaf สองใบ ใส่ลงไป ผัด ให้จนมะเขือเทศเขาเละ นี่ครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนเละนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้เป็นน้ำมะเขือเทศนะครับ ก็คือน้ำมะเขือเทศกระป๋องฮะ ซื้อแบบกระป๋องมาก็ใส่ลงไปเคี่ยวต่อ ถ้าไม่มีแนะนำให้ใช้มะเขือเทศเข้มข้นนะครับ ลงไปผัดเหมือนการทำซอสมะเขือเทศแล้วก็เติมน้ำ นี่ครับ แล้วก็เคี่ยวต่อ ดังนั้นมะเขือเทศนะครับ ในการที่จะนำมาทำซอสตัวนี้ พวกเศษเศษมะเขือเทศที่เราเหลือจากการ ตัดแต่งนะฮะ จากการนำไปทำอย่างอื่นนะครับ หอมหัวใหญ่อะไรที่เป็นเศษนะฮะนำสะสมมาทำซอสตัวนี้ได้ เคี่ยวครับให้เดือด ปล่อยให้เดือดนะครับ สิบถึงสิบห้า นาที จนมะเขือเทศเขาเละนะครับ คอยคนแบบนี้ คือเราต้องการที่จะใช้แต่น้ำเขานะครับ ดังนั้นต้องเคี่ยวให้เปื่อย เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ งวดลงไปประมาณ หนึ่งในสามส่วนนะครับ สังเกตดูว่ามะเขือเทศ เละหมดแล้วนะฮะ นะครับ ค่อยๆเดือดไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ จากนั้นนะครับนำมากรองเลยกับกระชอนของเรา นะครับ กรองเอาแต่น้ำออกมา ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศ ที่เป็นน้ำแบบนี้นะครับ Tomato coulis รสชาติเขาก็จะออกเปรี้ยวแล้วก็ มีความหวานนิดๆจากน้ำมะเขือเทศนะครับ อันนี้เราไม่ได้ปรุงรสใดๆทั้งสิ้นเลย ก็จะเป็นมะเขือเทศล้วนๆ สามารถนำไปผัดกับสปาเกตตี้ได้ด้วย ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงาน สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร